ตอนนี้ธนาคารเซฟทุกอย่าง จะให้เศรษฐกิจโต ธนาคารมีรายได้หลักมาจากอะไรนะครับมีรายได้มาหลักมาจากการกู้ยืมให้กู้ยืม นะครับกะเงินมาฝากมาได้รายได้น้อยดอกเบี้ยน้อยแต่กู้ยืมเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้หลักเกณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยกลัวล่ม ก็ตั้งหลักเกณฑ์ไว้สูงมากเมื่อก่อนยังมีทางออกนี้ไม่มีทางออกปิดกั้นทุกอย่าง 1. รายได้หลักถึงแม้ว่าจะพอต้องเกิน 30,000 นะถ้าไม่เกิน 30,000 ไม่ได้ รายได้หลักไม่รวมค่าคอมมิชชั่นนะถ้ารวมค่าคอมมิชชั่นไม่ได้ไม่ให้ เพราะดูแล้วค่าคอมมิชชั่นมันไม่ชัวร์ จากสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ ปรากฏว่าทำให้สภาวะเศรษฐกิจไม่โต ประชาชนอยู่ได้ตอนนี้เพราะรัฐบาล จ่ายเงินให้ หนทางแก้ไขมี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีบกิจวัฒนะครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่หุ้นส่วนโหวตกันมาค่อนข้างจะมากเลย นะครับเป็นประเด็นเรื่องของปมลับเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่มันไม่โต นะครับบอกว่าเบื้องลึกงานนี้ไปต่อค่อนข้างจะยาก นะฮะซึ่งเป็นประเด็นที่ หลายคนสนใจ ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจทุกประการไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินเยียวยา นะครับโครงการบ้านล้านหลัง นะครับโครงการคนละครึ่ง นะครับแล้วก็ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการจ่ายเงินให้กับแท็กซี่ นะครับแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นะครับที่มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ นะครับนอกจากนี้ นะครับก็มีการช่วยเหลือตามมาตรา 33 ช่วยเหลือเด็กนักเรียนนะครับลดค่าน้ำค่าไฟ ก็ ลดค่าประกันสังคมด้วยนะครับเงิน เก็บเข้ากองทุนประกันสังคมตอนนี้รัฐบาลก็ช่วยอย่างเต็มรูปแบบการช่วยอย่างเต็มรูปแบบตอนนี้น่าสนใจฮะ เรื่องของการบ้านล้านหลังมีคนไปจองจำนวนมากเลยแต่สิ่งที่ตามมาตอนนี้คนที่จองกลับโดยส่วนใหญ่จะไม่ผ่านการพิจารณา ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับปรากฏว่า แบงก์ชาติก็ได้ออกมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ นะครับเรื่องของบ้าน นะครับ ขึ้นมาโดยมีนโยบายเพื่อที่จะให้กู้เต็มวงเงินแล้วก็กู้เต็มวงเงินคือ1ล้านบาทก็สามารถกู้1ล้านบาทได้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นอกจากจะกู้1ล้านบาทได้แล้วนะครับก็สามารถที่จะไปกู้ในการปรับปรุงบ้านได้อีกเพิ่มเติมจากวงเงินจากจำนวนบ้านที่เอาไปทำการจำนองได้เต็มวงเงินเกินได้อีก 10% อีกต่างหาก นี่คือนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อหวังทำการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับเพื่อหวังว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยจะดีนโยบายของพลังประชารัฐที่ผ่านมาก็มีนโยบายว่า ต้องการให้คนไทยนั้นมีบ้าน1ล้านหลัง นะครับก็จัดโครงการเงินกู้ขึ้นมาแต่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นขณะนี้ <coughs> กำลังเกิดขึ้นและขยายเป็นวงกว้าง นะครับส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจชะงักงันโดยเฉพาะเรื่องของธนาคารคือสภาวะเศรษฐกิจชะงักงันโดยเฉพาะเรื่องของธนาคารคืออะไรกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์เป็นอย่างนี้ครับ สาเหตุหลักๆที่เศรษฐกิจไม่โต นะครับเพราะต้นเหตุมาจากเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับส่งผลทำให้รายรับมีน้อยลง นะครับพอรายรับมีน้อยลงหนี้เสียมีมากขึ้น นะครับคนก็ไม่มีจ่ายรัฐบาลก็ใช้วิธีการชะลอหนี้พักหนี้ รถที่ ไม่สามารถที่จะผ่อนต่อได้ก็เอาไปพักชำระหนี้เอาไปคืนเจ้าของ นะครับสิ่งเหล่านี้รัฐบาลกำลังทำอยู่แต่สิ่งที่มันตามมาไม่ว่าจะเป็นโครงการแรกที่จะช่วยชาวบ้านคือโครงการบ้านล้านหลัง โครงการบ้านล้านหลังเนี่ยนะหรือบ้านไม่เกิน 1.2 ล้านบาท นะก่อนหน้านี้ก่อนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะออกบอกว่าให้กู้เต็มวงเงินเนี่ย 1.2 ล้านที่ว่านะครับที่ใบให้บ้านล้านหลังมีคนจองกัน 30,000 กว่าหลังเนี่ยปรากฏว่า มันไม่เป็นความจริง พอไม่เป็นความจริงคือไปถึงปุ๊บเขาให้เพียง 80% คือไม่เกิน นะครับ1,200,000 บาทก็เหลือจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง1ล้านบาท นะครับก็ไม่เกิน 80% นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับคนจะเข้าโครงการบ้านล้านหลังหรือโครงการใดๆก็แล้วแต่ นะครับจะต้องมี ที่มาของเงิน นะครับไม่ว่าจะเป็น นะฮะใบเสียภาษีไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเอกสารบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับเสียภาษีภงดต้องส่งนะครับที่มาของเงินต้องแจ้งและที่สำคัญที่สุด จะต้องมีรายได้เกิน 30,000 บาทขึ้นไป ถ้าดูผิวเผินมันก็เป็นเรื่องสมควรที่ต้องทำเนี่ย ธนาคารต่างๆต้องทำแต่ ถ้ามาเปรียบเทียบกับเรื่องของ รถยนต์เนี่ยเขาดูเพียง statement ไม่ต้องมาดูประกันสังคมไม่ต้องมาดูเรื่องของการเสียภาษีไม่ต้องมาคุณเอาเงินมาที่ไหนคุณมาทำอะไรบ้าง เช่าซื้อรถเนี่ยดูเฉพาะ statement ทำให้โครงการบ้านล้านหลัง ไม่ขยับโครงการเงินกู้ไม่ขยับ เพราะอะไรหลักเกณฑ์ตอนนี้ ธนาคารจะปล่อยกู้ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดว่าต้องเอาเส้นทางการเงินมาให้หมด ถ้าไม่เอาเส้นทางการเงินมาให้หมดทุกกระเบียดนิ้วมีเส้นทางการเงินแล้วคุณเสียภาษีหรือเปล่าคุณประกันสังคมหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เสียภาษีคุณไม่ทำประกันสังคม คุณไม่มีสิทธิ์คุณจะเงินมาจากไหนก็แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ นะครับต่างจากซื้อรถ นะครับซื้อรถเนี่ย คุณมีแค่ statement สำเนาทะเบียนบ้านประชาชน statement เขาดูโอเค อนุมัติ แต่ตรงข้ามกันบ้านเนี่ยซื้อไว้แล้วมูลค่ามันเพิ่มขึ้น ในขณะที่รถเนี่ย ซื้อแล้วมูลค่ามันลดลงลดลงลดลง10 ปีลดทิ้งแต่บ้าน10 ปีมูลค่าเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะ เป็นหลักที่เขาทำไว้ก๊อกหนึ่งก็คือก๊อกแรกก็คือตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมาก๊อกแรกก็ทำเครดิตบูโรดูว่าใครมีเครดิตถึงแม้คุณจะผ่านแล้วนะมีเส้นทางทางการเงิน แต่คุณไม่มีการเสียภาษีคุณไม่มีการ ดำเนินการ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการประกันสังคมถ้าเป็นพนักงานนะไม่มีเขาไม่ให้เลยนะฮะ สิ่งเหล่านี้กำลังทำให้ สภาวะเศรษฐกิจที่บอกว่าไม่โตเพราะอะไรก็คงเป็นคำตอบไป แต่ตรงข้ามกันถ้าเขาใช้หลักการเดียวกัน มี statement สามารถโอ้ statement มันทำอะไรก็ได้นั่นหมายความว่า ถ้ามองแบบนั้นนั่นหมายความว่ารถ ที่เช่าซื้อมาก็ต้องเจ๊ง นะครับ ตอนนี้ธนาคาร save ทุกอย่าง จะให้เศรษฐกิจโต ธนาคารมีรายได้หลักมาจากอะไรนะครับมีรายได้มาหลักมาจากการกู้ยืมให้กู้ยืม นะครับกะเงินมาฝากมาได้รายได้น้อยดอกเบี้ยน้อยแต่กู้ยืมเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้หลักเกณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยกลัวล่ม ก็ตั้งหลักเกณฑ์ไว้สูงมากเมื่อก่อนยังมีทางออกนี้ไม่มีทางออกปิดกั้นทุกอย่าง 1รายได้หลักถึงแม้ว่าจะพอต้องเกิน 30,000 นะถ้าไม่เกิน 30,000 ไม่ได้ รายได้หลักไม่รวมค่าคอมมิชชั่นนะถ้ารวมค่าคอมมิชชั่นไม่ได้ไม่ให้ เพราะดูแล้วค่าคอมมิชชั่นมันไม่ชัวร์ จากสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ ปรากฏว่าทำให้สภาวะเศรษฐกิจไม่โต ประชาชนอยู่ได้ตอนนี้เพราะรัฐบาล จ่ายเงินให้ หนทางแก้ไขมี นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันลองเอาบ้านกับรถมาเปรียบเทียบกันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องทำการพิจารณาแต่ตอนนี้ไอ้โครงการบ้านล้านหลัง90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ผ่าน เพราะหลักเกณฑ์ทุกคนต้องเสียภาษีไม่เสียภาษีนะฮะก็แสดงว่า ไม่ให้ผ่าน ถ้าไม่ประกันสังคมถ้าเป็นพนักงานก็ไม่ให้ผ่าน นะครับที่สำคัญไม่ผ่านเครดิตบูโรก๊อกแรกนะก็ไม่ผ่าน นะฮะ เฉพาะเป็นลูกจ้างแต่เป็นเจ้านายเนี่ยเงินมาต้องมีเอกสารอ้าวเป็นเจ้าของกิจการคุณเสียภาษีหรือเปล่าไม่เสียภาษีก็ไม่ให้ผ่าน ตรงข้ามกันซื้อรถให้ผ่านหมดนะครับ มีเพียงเครดิตบูโรไม่ติดก๊อกเดียวพออันนี้โอ้โหหลายก๊อก ทำให้การกู้ยืมบ้านโครงการบ้านหลังแรกมันจึงเป็นโครงการที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย ทุกอย่างนิ่งไปหมด สภาวะเศรษฐกิจแทนที่จะไปเกิดการหมุนเวียนมันก็ไม่เกิดนิ่งหมดละไอ้บ้านล้านหลงล้านหลังสุดท้ายติดเงื่อนไขเหล่านี้มันทำไม่ได้ นะครับโดยอ้างสถานการณ์โควิด -19 ต่างจากรถราวฟ้ากับดิน นะครับ ตอนนี้รัฐบาลอัดเงินอย่างเดียวอัดเงินไปกินไปวันๆกินไปแป๊บเดียวก็หมดกินไปก็พอถึงเวลาปุ๊บ จะไปลงทุนใหม่จะไปกู้ใหม่ลำบากนะฮะไอ้กู้บอกว่าจะให้ตอนนี้จะให้กู้ยืมแบบ 50,000 บาทให้เกิดการหมุนเวียน ของเก่าก็เคยกู้มากู้แบบผูกกันไปผูกกันมาค้ำกันไปค้ำกันมา โดยส่วนใหญ่ ติดเจ้าหนึ่งจ่ายเจ้าหนึ่งไม่จ่ายค้ำประกันกันไปค้ำประกันกันมาก็เลยส่งผลทำให้เป็นหนี้เสียเกิดขึ้นอีกนะมันก็เลยพันเป็นก้อนกระจุกอยู่ก้อนเดียว นะครับเรื่องของบ้านนะรัฐบาลต้องปรับปรุงนะผมว่าต้องปรับปรุงอย่างด่วนเลย นะฮะตอนนี้มันส่งผลทำให้อสังหาริมทรัพย์นะครับมันโตไม่ได้ นะครับวัสดุก่อสร้างไม่โตการก่อสร้างไม่เกิด นะครับการพัฒนาก็ไม่เกิดตามมามีแต่สร้างถนนสร้างถนนสร้างถนนอย่างเดียว สิ่งนี้ต้องวางหลักเกณฑ์ไว้ให้ดีครอบคลุมและก็ต้องเปิดโอกาสให้เกิดการหมุนเวียนทางสภาวะเศรษฐกิจเอาเฉพาะเครดิตบูโรก็พอแล้วนะมันเห็นอยู่แล้วว่าสภาวะ ผู้ใช้เงินมีเงินพอไม่พอไปวางหลักเกณฑ์สูงปรี๊ด แบบนี้ประเทศก็จะเดินต่อลำบาก นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ผมเรียนนะทั่วโลกกำลังตกต่ำที่ไทยบอกว่าจะบวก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 ตอนนี้ล่าสุดก็ต่ำลงนะครับในขณะที่ ธนาคาร โลกนะ World Bank นะก็ประเมินว่าเอเชียนั้นจะต่ำลงไม่ต้องคาดหวังนะว่าสภาวะเศรษฐกิจจะดีฮะตอนนี้ประเทศไทยก็บอกจะโตแต่ตอนนี้เขาบอกต่ำแน่นอนนะ ปี 2564 ต่ำแน่นอนปี 65 ลุ้นกัน นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในปี 2564 เนี่ยควรจะดีรัฐบาลล็อกดาวน์อยู่รอบทุกอย่างมันดีแล้วแต่ปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ย ทำเลิกๆนะฮะก็เลยส่งผลทำให้สถานการณ์โควิด -19 ยังคงติดนับพันเนี่ยต่อเนื่องเฉียดหมื่นทุกวันเนี่ยแต่ปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ย ทำเลิกๆนะฮะก็เลยส่งผลทำให้สถานการณ์โควิด -19 ยังคงติด นับพันนะต่อเนื่องเฉียดหมื่นทุกวันนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ยาวนานส่งผลทำให้สังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับได้รับผลกระทบเป็นบ่วงหลวงต้องไปแก้เป็นจุดๆจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาในขณะที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทย นั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช